รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่ม มาถึงแล้วนะเบญเยี่ยมแฟนคลับผมท่านไหนนะหรือว่าผู้ชมท่านไหนเนี่ยได้ดูผมในรายการคู่หูท่องเที่ยวช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยรับรองว่าจะต้องติดตามต่อแน่นอนผมได้เกริ่นไปแล้วว่าผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งที่นี่อาหารรสชาติทุกเมนูทุกจานนั้นเป็นจานโปรดของนักชิมทุกท่านว่าร้านนี้ท่านผู้ชมฮะอยู่ในป่าถ้าไม่ใครบอกกล่าวหรือแนะนำกันรับรองว่าค้นหาไม่เจอแน่นอนมาพร้อมกับอีซูซุที่รับการเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์จากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดสัปดาห์นี้เดี๋ยวมาติดตามชมดูซิว่าวันนี้นะครับพี่เยี่ยมของเราชื่อเสียงนั้นดังไปถึงประเทศฝรั่งเศสจะนำเสนอเมนูสาธิตเป็นเมนูอะไรแต่รับรองว่า ทานแล้วสุดฟินสุดโคตรทานแล้วผมกลายเป็นเจ้าสัวปากจัดที่สามารถพ่นไฟได้ฟาบเอาละท่านผู้ชมรับชมในช่วงแรกครับช่วงเจ้าสัวอิ่มตา ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง มาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มตานะพามาที่ร้านนี้เบญเยี่ยมมาแล้วรอบหนึ่งในรายการคู่ท่องเที่ยวช่วงอร่อยทั่วไทยเมื่อทานไปแล้วเนี่ยแบบโอ้โหแบบสุดยอดรสชาตินี่คือแบบโดนทุกจานสัปดาห์นี้เลยมาที่นี่เพราะว่าต้องการมาขอสูตรล้วงลึกเลยนะเพราะว่าร้านนี้ท่านผู้ชมนะมีคนแนะนำผมมาอีกทีนึงไม่ใครแนะนำมาเนี่ยไม่กล้ามาคนเดียวนะมาร้านนี้เลยครับเขาดังไปทั่วประเทศเลยนะ คนทั่วประเทศนะครับทุกสารทิศเลยมาที่นี่ใช่ไหมครับฝีมือก็คือพี่เยี่ยมของเราสวัสดีครับพี่เยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับร้านพี่เป็นมายังไงฮะทำไมมันถึงแบบโอ้ดังกระฉ่อนไปทั่วเลย
มันดังเองแล้วมั้งเพราะว่าพี่ ก็ตั้งใจทำทุกอย่างอ่ะพอทำออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ
บางครั้งบางคราวพี่เยี่ยมบอกว่าวันที่ลูกค้าเยอะๆเนี่ยรถนี่จอดถึงคลองชลประทานเลยใช่ไหมก็ลูกค้านี่มาแบบต้องรอทุกคนอร่อยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมา
ใช่ค่ะใช่ใช่ มาเองโดยโดยไม่ได้นัดหมายกันแล้ว
อัตโนมัติเลยไม่นัดหมายมา
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อผมเนี่ยลองตามผมมาดูนะดูซิว่าวันนี้เนี่ยเมนูสาธิตเนี่ยที่ว่าเนี่ยเป็นเมนูต้มยำไข่เทวดาถ้าอยากจะลองต้มยำไข่เทวดาต้องไปสวรรค์ใช่ไหมฮะนี่โต๊ะข้างๆผมนี่มาเป็นครอบครัวนี่ฮะก็อร่อยอร่อยเขาบอกอร่อย
<laughs>
วันก่อนผมมารายการคู่หูท่องเที่ยวฝรั่งยังบอกอร่อยจริงๆนะบอกอยู่ถึงฝรั่งเศสยังบอกว่าอร่อยเมนูนี้เครื่องเคียงมีอะไรบ้างแล้วทำอย่างไรบ้างมันถึงจะอร่อยรายการในมาถ่ายเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวมถึงนิตยสารหนังสือพิมพ์
ใช่
ภูมิใจนะท่านผู้ชมเข้าเรื่องเมนูดีกว่าครับอันนี้เป็นไข่ไก่ไก่
ไข่ไข่ไก่ค่ะ
เลือกยังไงฮะหรือว่า
เลือกเบอร์ใหญ่เลย
เลือกเบอร์ใหญ่เบอร์อะไรฮะใช้เบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์
ทานแล้วไม่สูญเปล่าแน่นอนเพราะอร่อยจริงๆ
อร่อยค่ะ
นี่คืออะไรครับ
ข่ากับตะไคร้
ข่ากับตะไคร้ใส่ไปเพื่ออะไรฮะ
ใส่ไปเพื่อให้มันหอม เรียกความหอม
หอม ใส่พริกหน่อยพริกเผ็ดไม่เผ็ดอยู่ที่เราต้องการนี่ครับผม
เครื่องเคียงพวกเห็ดอะไร
อันนี้เห็ด
เห็ดขาว
นี่หอมใหญ่อันนี้แครอทแล้วก็มีมะเขือเทศอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชมนี่อะไรครับผักอะไรครับ
ใช่ ใบกะเพราค่ะ
ใบกะเพรา ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ากรรมวิธีในการทำเมนูนี้ ทำอย่างไรดีกว่านะครับผมไปเลยครับวันนี้เข้ามาในครัวเลยฮะเห็นภาพจะๆเลยฮะเริ่มต้นด้วยฮะต้มน้ำให้เดือด
ค่ะ ใส่
ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปตามด้วย
ข่าตะไคร้
พริกตำให้ละเอียดโอ้โหท่านผู้ชมทานเสร็จปุ๊บเข้าไปกลายเป็นเจ้าสัวปากจัดเลยพ่นไฟเลยใส่พริกเป็นกำมือเลยนะ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ
น้ำตาลนิดนึงนะหนึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรสนิดนึง
หน่อย ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวให้เดือดก่อน
รอให้เดือดก่อนนะน้ำเดือดแล้ว
ตามด้วยเครื่องต้มยำเลยค่ะแครอทมีเห็ดขาวมี
เครื่องต้มยำมีเห็ดขาว หอมใหญ่มะเขือเทศสี่อย่าง
ใช่ค่ะ
ไข่ใส่กี่ฟองครับพี่เยี่ยม
ใส่หมดเนี่ยค่ะ
ใส่หมดนี่เลย
ห้าฟอง
ห้าฟอง พริกป่นใส่เผ็ดไหมเนี่ย
ใส่นิดเดียว
พริกแห้ง ถ้าผมสั่งกลับบ้านไม่เอาเผ็ดนะฮะ
ค่ะ
อย่าเผ็ดนะครับ
แล้วก็
ตามด้วยใบกะเพรา
เมนูต้มยำไข่เทวดา ร้านเบญเยี่ยมพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
พักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง นี่ก็ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องธรรมดาครับเป็นธรรมเนียมผมต้องลองทุกเมนูของร้านเด็ดร้านดังช่วงเจ้าสัวอิ่มตาพี่เยี่ยมของเรานะครับก็ได้สาธิตเมนูต้มยำไข่เทวดากรรมวิธีทำอย่างไรส่วนผสมเครื่องเคียงมีอะไรบ้างให้ดูหมดทุกขั้นตอนดูแล้วไปทำเองที่บ้านดูอร่อยไม่อร่อยนั้นว่ากันไม่ได้ เมนูอีกหลากหลายเมนูบนโต๊ะเนี่ยเมนูไหนเป็นที่แบบเด็ดๆบนโดนเริ่มต้นจากเมนูนี้ข้างหน้านี่หมูดีกว่าเห็นแล้วแบบมันน่าทานมันเมนูของคนจีนเลยอะ
อันนี้เต้าหู้ทรงเครื่อง
เต้าหู้ทรงเครื่องใช่ไหม
คนผู้สูงอายุมาชอบสั่งอืม
ต้องสั่งเมนูนี้ใช่ไหม มันใช่เลยอ่ะมันนิ่มแล้วมันหอม รสชาติมันแบบมันจะหวานก็ไม่หวานจะเค็มก็ไม่เค็มมันกลมกล่อม
กลมกล่อม
อร่อยมากหอมไฟด้วยยิ่งใส่ข้าวโพดเข้าไปด้วยนะยิ่งอร่อยตอนนี้ราคาเบาๆหน่อยฮะ
แปดสิบบาท
ไปบาท สุดยอด
ลองเมนูนี้บ้างยำผักบุ้งกรอบ
ยำผักบุ้งกรอบ
ใช่ค่ะ
นี่
กุ้ง
กุ้ง
แล้วก็หมึก
มึงอ๋อเอาไปทอด
แล้วก็ผักผักบุ้งผักบุ้ง
ผมเมื่อกี้แอบลองแล้วล่ะสุดยอดเบาๆ
เบา
ราคาเท่าไหร่
ๆร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยเดียว
อืม
แต่เผ็ดนะถ้ายังไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
ใช่
เมนูร้านพี่เบญเยี่ยมนี่นะอร่อยกับทุกเมนูนะต่อไปดีกว่าเมนูไหนดี
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้นอันนี้ก็คนจีนอีกนะ นะ
เมนูคนจีนค่ะ
เมนูจีนๆนะราคานี่ก็เบาๆนะไม่แพง
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทพี่ผัดโดยกระทะแล้วสั่งเลยอ่ะ
น่ากินไหม
น่ากินมากน่าทานมากเนี่ยดูกุ้ง ไม่ได้หิวข้าวนะฮะแต่อร่อย
<laughs>
สุดยอด เมนูนี้ไม่อ้วนด้วยเพราะมีแต่ผักกุ้งปลาหมึกมาถัดมาที่เมนูนี้เมนูอะไรฮะนี่
ใช่ อ่ากุ้งผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
กุ้งผัดเม็ดมะม่วง อันนี้ก็คนจีนอีกนะ
ใช่เมนูคนจีนพี่อยู่กับคนจีนมาก่อน
ใช่ป่ะ อ๋อเหรอทำอะไรฮะ
เป็นแม่บ้านเป็นได้พักเดียวกับแกเสียชีวิต
อืม เจ้านายพี่คนนั้นที่เสียไปเนี่ยเขาทำอาหารเก่ง
ใช่
ทั้งร้านเนี่ยคือไม่ว่าไทยจะเป็นผัดต้มยำทอดก็อร่อยต่อไปมันอะไรฮะ
ผ้ากุ้งค่ะ
ผ้ากุ้ง เป็นเมนูยำเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ยำค่ะประเภทยำ
อืม อันนี้เด็ดเลยเขาบอก
กุ้งหำหามค่ะ
อืมให้พี่เยี่ยมถ่ายผมชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ
เมนูนี้
อืม รู้จริงเมนูนี้อร่อยมากยอมรับ ข้าวสวยร้อนถ้วยหนึ่งนะ น้ำแกงอร่อยถึงสามโลกอ่ะ ต่อไปเมนูเนี่ยเมนูพระเอกพระเอกท้องเรื่องเลยชื่อเมนูว่า ต้มยำไข่เทวดาแต่เมนูเนี่ยผมรับรองว่าถ้าผมทานไปปั๊บเนี่ย ผมต้องกลายเป็นเจ้าสัวปากจัดแน่นอนเพราะพี่เขาใส่เป็นกำเลยอ่ะ
เราต้องทุ่มเทเครื่องปรุง
ต้องต้องทุ่มเทเครื่องปรุง
อืม
ส่วนราคาเมนูไหนของเมนูนี้
แปดสิบบาทค่ะ
เนอะ
ใช่
มันครบเครื่องเลยท่านผู้ชมเปรี้ยวมีหวานมีเค็มมีเผ็ดมี
อร่อยมี
อร่อยมี
อ่า
ร้านพี่เนี่ยอยู่ตรงไหนครับของเพชรบุรีเพื่อเขาจะมาตามหาความอร่อยมาลองความอร่อยที่เข้าถึงได้ในราคาเบาๆ
อยู่อำเภอหนองหญ้าปล้องค่ะมาที่เขื่อนแม่ประจันเป็นโครงการในพระราชดำรินะพี่ตั้งร้านอยู่ ข้างๆเขื่อน
ข้างๆเขื่อนเลยนะร้านพี่เปิดและปิดกี่โมง
เปิดเก้าโมงเช้าปิดสองทุ่ม
ติดต่อพี่ได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่ศูนย์ หกสามสามเก้า
รายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการเวลาความอร่อยที่จะเสิร์ฟท่าน ถึงบนเตียงนอนของท่านโดยผ่านทางจอทีวีทางช่องห้าดูแล้วอิ่มแล้วหลับฝันหวานแน่ชอบรายการกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ในรายการเจ้าสัวพาอิ่มกับเมนูโดนโดนเด็ดเด็ดถ้าร้านไหนชมแล้วอยากให้ทางรายการไป ร้านท่านนะครับไปเด็ดไปโดนร้านท่าน add ไลน์มาตามข้างล่างนะครับสวัสดีครับผมพี่เยี่ยมและทีมงานขอกล่าวคำว่านอนหลับฝันดี good night ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ พี่เยี่ยมเนี่ยบอกเบอร์มาแล้วนะครับถ้าโทรมาแล้วเนี่ยมาตามทางเนี่ยหลงไม่ต้องกลัวกด จี พี เอส พิมพ์ว่าร้านเบญเยี่ยม จี พี เอส จะบอกนะมาเข้าในป่าทุรกันดารไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาถึงความอร่อยอยู่ในป่า
ไม่ต้องกลัวค่ะ